อิอิอิอี มือใหม่มือใหม่ เอาหันหน้าหนีไปไสบัดนี้ <chuckles> แต่อย่าหัวแม่ไก่แท้ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้นี่เด้ แม่ไก่รอหมู่เนาะจ้ะ ไลฟ์สดเบิ่งพาชมบรรยากาศ เสียงนก มื้อนี้มีแดด แดดดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ไก่พาย่างไปเบิ่งท่าเรือบัดนี้ โดนแล้วเนาะจ้ะแม่ไก่บ่ได้ไลฟ์สด <chuckles> ชมบรรยากาศเนาะค่ะ อันนี้อยู่เมืองฮาเดินอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่ไก่มาใช้ชีวิตอยู่พี้3 เดือนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโรงแรมเนาะค่ะ หม้องนี้ก็เป็นท่าเรือ เอาเรือมาจอด แม่ไก่ยังไม่รู้ว่าใครเข้ามาก็สวัสดีเด้อจ้าเด้อ <chuckles> แม่ไก่ไลฟ์ในอันนั้นครั้งแรก อันนี้พามาเบิงท่าเรือเนาะจ้าอยู่นอร์เวย์นะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์ ทำยังไม่เป็น ดีจ้า น้องมน ตอนนี้แม่ไก่อยู่นอร์เวย์ <laughs> ขอบคุณมาก เพิ่งมีครั้งแรกนานแล้วไม่ได้ไลฟ์ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนดู สบายดีไหมน้องมน แม่ไก่มาอยู่นี่เลยจ้า ขอบคุณมากเด้อที่เข้ามา <laughs> ลองไลฟ์ครั้งแรก น้องมนเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ทางนู้นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยว เอาให้สบายดีค่ะ สบายดีมาอยู่ได้3 เดือนแล้ว ยังไม่ได้เปิดประเทศเลย <laughs> ตอนน้องมนพี่เข้าไปดูอยู่แม่ไก่เข้าไปดู สถานการณ์ของอิตาลีอยู่ ตอนช่วงนั้นน่ะ แต่ไม่ได้ไอ้นั่นหรอก ขอบคุณมากนะ <laughs> ลองไลฟ์ดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราไลฟ์ในนี้นะคะ เห็นนะ เห็นเพื่อนๆมาให้กำลังใจน้องมนก็ดีใจด้วยมีเยอะแล้ว ดีแล้วดีแล้ว น้องมนพยายามไลฟ์บ่อยๆ <laughs> ไลฟ์ให้เพื่อนดู พี่ ไอแม่ไก่จะไลฟ์ประมาณ30 นาทีรอเพื่อน
Klin gæren hater sånn kroppslig da. Litt PT på han også. Og han bare sier ja,
เดินเล่นกัน
så helt rett. Bare la på noen
ตอนนี้มีแดด ไม่ชอบไลฟ์สด <laughs> ไม่เราให้เขาดูสถานที่ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไอ้นั่นก็ได้ เพื่อนเราจะได้รู้ว่าเรา เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ถึงกับนานอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยวันหนึ่งก็30 นาทีขึ้นก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คือเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไง แล้วน้องมนใส่แท็กเยอะๆนะ เวลาในวิดีโออ่ะคำอธิบายรายละเอียด ในช่องของเรารายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอ ใส่ตรงแท็กคำอธิบายเยอะๆเลย เท่าที่เราจะทำได้ มันให้ใส่แท็ก มันให้ใส่แท็กเป็นพันคำอ่ะน้องมน <laughs> ถ้าน้องมนไอ้นั่นอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับแม่ไก่ก็ add เฟซบุ๊กแม่ไก่ได้เด้อ ขอบใจมาก add เฟซบุ๊กแม่ไก่ประภัสสิริวาเกลี่นะ เดี๋ยวเวลาแม่ไก่ไลฟ์เสร็จแล้วจะเขียนไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์นี้เนาะเราแลกเปลี่ยนกัน <laughs> ใส่แท็กเยอะๆ ให้เยอะได้เท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็เขียนคำอธิบายรายละเอียดในคลิปเราอะ ย้ำตรงนี้เลย จะขึ้น ผู้ติดตามจะขึ้นช้าหรือเร็วไม่ต้องสนใจ เราสนใจยอดวิวค่ะเนี่ย <laughs> ถ้าเราผ่านแล้วอ่ะ เฟซอะไรคะได้จ้ะ เฟซปาภัสสิริพี มีปากกาไหม <laughs> แม่ไก่พิมพ์ไม่ถนัด P H A P A T T S I R I W A G E L I E ประภาสิริวาเกลี่เนาะ ยังไงแลกเปลี่ยนกัน เห็นยอดวิวเข้าไปชมน้องโอ้ดีใจด้วย <laughs> เพื่อนๆทุกคนต่างประสบผลสำเร็จ ทยอยกันมาเนาะ เพิ่มใต้คลิปดีกว่าได้เดี๋ยวแม่ไก่ทำเพิ่มใต้คลิปไว้ให้เนาะเดี๋ยวเวลานั้นเราค่อยไอ้นั่นกันแอดกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน ค่อยเป็นค่อยไปไม่เป็นไรหรอก เรามีกำลังใจไม่รู้อะไรแม่ไก่ก็ถามเพื่อนในนี้แหละ เนาะ ทั้งมองดูเพื่อนเนี่ยกลัวเพื่อนหาไม่เจอ <laughs> ขอบคุณนะใครที่เข้ามาอีกคนนึงแล้วแม่ไก่มองไม่เห็นแชทขอบพระคุณค่ะ รายงานตัวด้วยใครเข้ามาแอบมองพี่แม่ไก่ <laughs> แม่ไก่เอาบรรยากาศทางฝั่งนอร์เวย์มาให้ดูนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือที่เมืองแม่ไก่อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางนี้ท่าเรือจะไปทางสวีเดนได้แล้วก็ไปตรงแคมปิ้ง ที่แม่ไก่ ทำในคลิป มีอีกช่องหนึ่งได้น้องมนแม่ไก่อยู่ในช่อง แม่ไก่สบายใจ ตอนนั้น พากันนั่งเรือจากทางนี้แหละแล้วก็ไปแคมปิ้ง <laughs> ขอบคุณมากนะใครที่เข้ามาดูในช่องแม่ไก่นะคะ แม่ไก่อาจจะไลฟ์ไม่นานแต่ก็อยากเอาให้ชมบรรยากาศ ทางฝั่งนอร์เวย์นะคะ เมืองที่แม่ไก่อยู่คือเมืองฮาร์เดนนะคะ วิวสวยสวยน้องมน <laughs> แม่ไก่ขอโทษเด้อไม่ได้เอ่ยชื่อเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ไม่รู้ใคร <laughs> บรรยากาศดีจ้าน้องมนฝั่งทางนู้น ตรงที่แม่ไก่ชี้ไปนะแดงๆจะเป็นโรงแรมเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวพาเดินอีก ไม่อยากให้โดนหน้าเขา นี่นะ น้องมนเห็นไหมเนี่ย เห็นวิวที่แม่ไก่ส่องไปไหม ช่วยพิมพ์บอกแม่ไก่หน่อย อืม <laughs> อันที่เสียงร้องดังๆคือเสียงนกเด้อ ตอนแม่ไก่มาครั้งแรก3 เดือนก่อนหน้านั้นนะต้นไม้แถวนี้ไม่มีใบเลยได้น้องมนเห็นชัดจ้าอ๋อขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากเด้อตรงนี้ก็จะเป็นร้านมุมพิซซ่านั่นเพื่อนมาแล้ว <laughs> ถ้าเราไลฟ์10 นาทีเป็นอะไรไหมเฮ้อ พี่กุ้ง <laughs> กลัวเขาไม่เห็น นู่นตาแฟง bye bye <laughs> แล้วเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเฮ้ยยา ตรงนี้มันจะเป็นป้อมปราการ เหมือนกับเขาปกป้องประเทศเขาเนาะจ้ะเนาะทางขึ้นไปแม่ไก่บ้านแม่ไก่จะอยู่ข้างหลังนู่นหลังป้อมปราการ
ไม่สวยกว่า
จ้ะ <laughs> นี่พี่สาว พาไปเที่ยวน้องมนอะไรก็ <laughs> ถ้าไม่ได้พี่กุ้งแย่เลย เดี๋ยวเอาขวดน้ำก่อนแป๊บหนึ่งโทษทีโทษที จะ ขวดน้ำมาด้วยวันนี้ <laughs> พี่สาวฝั่งโคราช หุ่นดีหลาย
โอ้ยค่ะ
<laughs> สะเทือนไหมน้องมน
ห่วง ห่วงยาง
ถ้าแม่ไก่ไลฟ์สัก10-20 นาทีได้ไหมเฮ้อ จะเป็นอะไรไหมใครมีความรู้บ้าง <laughs> สะเทือนไหมน้องมน ได้เยอะเลยอ่ะปลาเมื่อวานเห็นไปตกอ่ะปอ
โอ้ยเดี๋ยวก็ไปเอาที่โอ้ยลืมเอามาให้ลันดี้
เหรอ
ใช่ก็เออเขาเอาด้วยไง
เหรอ
เดี๋ยวโทรบอกแฟนก่อน
นี่เรือเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเรือ หญ้าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ เรือหญ้าจะประมาณ
ของพี่เล็กมากเลยนะ
อันนั้นน่ะ อันที่ติดฝั่งนั้นน่ะ <laughs> น้องมนต์แม่ไก่ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เล็กอะ
เนี่ยลูกสาวจะนั่งอยู่ข้างหน้าวันนั้นล่องไปฝั่ง แคมปิ้งอะประมาณนี้แหละ
ให้ เขาเล่น
เดี๋ยวไม่อยากให้โดนทะเบียนรถเขาอะ มินี่น่ารักไหม น้องมน <laughs> ขอบคุณเพื่อนอีกคนนึงนะคะ แม่ไก่ไม่รู้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ตรงนี้ต้นไม้ ตอนแม่ไก่มาไม่มีใบสักใบ <laughs> นะคะเนาะ อันก็จะเป็นเขาข้างบนนู่น นี่แหละบ้านเมืองเขา ร้านอาหาร เวียนหัวไหมขอโทษเด้อแม่ไก่อยากให้เห็น <laughs> พาเดินพาเดิน เฮีย สวัสดีค่ะ <laughs> มาเที่ยวนอร์เวย์ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ขอบคุณมากค่ะเฮีย ไม่นานเฮียพิมพ์บอกหน่อยว่าหนูไลฟ์สัก20 นาทีได้ไหม ลองไลฟ์ดูอ่ะ เห็นแล้ว ไลฟ์20 นาทีได้ไหมเฮียช่วยพิมพ์บอกหน่อย <laughs> ลองไลฟ์ดู ได้ครับจะกี่นาทีก็ได้ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะเฮีย ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เฮียดูท่าเรือก่อนเด้อ <laughs> ถ้าว่างมาเที่ยวกับแม่ไก่เด้อ นี่บรรยากาศตรงนี้ร้านอาหารเนาะ เมื่อกี้ให้น้องมนดูท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ท่าเรือตรงนี้จะข้ามไปฝั่งสวีเดนก็ได้เนาะค่ะนี่ ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ติดไทยตอนใต้นะคะ อยู่ตอนใต้ของนอร์เวย์ <laughs> ขอบคุณมากค่ะเฮีย กี่นาทีก็ได้เนาะถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไก่เพื่อนเรียกแล้วเนาะเฮียขอบคุณมากเด้อน้องมนเด้อแม่ไก่ขออนุญาตหยุดแค่นี้นะคะ <laughs> อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮีย แล้วอยู่ตรงไหนอะคะเนี่ย กดปิดตรงไหนยังไม่เห็นเลย <laughs> โอ้ขอบคุณมากค่ะ ลองไลฟ์ดู กากบาทออกเลยใช่ไหมเฮีย อ๋อขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเด้อเฮียเด้อคิดถึงเสมอนะคะน้องมนเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ